สวัสดีครับนักเรียนมาพบกันอีกครั้งนะครับกับครูณัฐพลโวไรหรือครูโจ๊กนะครับวันนี้เราอยู่ที่วิชาเทคโนโลยีหรือวิทยาการคำนวณม.5 เหมือนเดิมเหมือนครั้งที่ผ่านมาเนอะซึ่งเรายังอยู่กันในเรื่องของการเพิ่มมูลค่าให้ผลิตภัณฑ์หรือบริการในเรื่องย่อยเรื่องที่4แล้วครับเรื่องของกระบวนการคิดเชิงออกแบบ จากในการเรียนครั้งที่ผ่านมาเราขอทบทวนกันหน่อยเนอะเราเรียนเรื่องของกระบวนการคิดเชิงออกแบบขั้นที่เท่าไหร่ครับ ขั้นที่3ขั้นนี้ระบุไว้ว่า เป็นขั้นของ ideate ideate คืออะไรจำได้ไหมเอ่ยขอทบทวนกันครับ ideate คืออะไรใครตอบได้ยกมือ ได้ไหมเอ่ยถ้าไม่มีใครยกมืองั้นขอสุ่มคนที่เกิดเดือนนี้มีไหมครับ ใครเกิดเดือนนี้ยอมรับมานะ ideate คืออะไรเอ่ยและมีเทคนิควิธีอย่างไร ช่วยกันตอบก็ได้ครับ ideate ก็คือ ขั้นของการสร้างสรรค์ไอเดียและระดมความคิด มีเทคนิค อยู่4เทคนิคก็คือ Concept Map หรือการใช้แผนภาพความคิดจำได้ไหมเอ่ยที่เราทำงานกันไปในครั้งที่ผ่านมา และขั้นที่2หรือเทคนิคที่2ก็คือ Reverse Thinking ขั้นของการคิดย้อนกลับ เทคนิคที่3ก็คือ Reframing Matrix คือการวิเคราะห์ปัญหาในมุมมองที่แตกต่าง ที่เราเอาปัญหาของเราเนี่ยไปให้คนอื่นลองมองซิว่าจะมีวิธีการแก้อย่างไร ดูในมุมมองคนอื่นบ้าง และเทคนิคที่4ก็คือ Random Approach หรือวิธีการสุ่มนั่นเองนะนี่ก็คือการทบทวนความรู้หรือเทคนิคขั้นที่3ของการคิดเชิงออกแบบและวันนี้เราจะมาเรียนในขั้นที่4หรือกระบวนการที่4แล้วครับ กระบวนการที่4ก็คือกระบวนการของ prototype prototype คืออะไรใครเคยได้ยินคำศัพท์คำนี้บ้างครับยกมือหน่อย ใครเคยได้ยินบ้างเอ่ย prototype คืออะไรเอ่ย prototype ก็คือ ตามที่นักเรียนเห็นอยู่บนหน้าจอเลยครับการสร้างต้นแบบผลิตภัณฑ์หรือบริการเพื่อแก้ปัญหา การสร้างต้นแบบในที่นี้ก็คือต้นแบบหรือตัวอย่างผลิตภัณฑ์เนอะยังไม่ใช่ของจริงนะแต่เป็นต้นแบบเท่านั้น และไอ้วิธีการ prototype นี้มีกระบวนการอย่างไร เดี๋ยวเราจะไปดูกันในขั้นต่อไปครับ ขั้น prototype หรือการสร้างผลิตภัณฑ์จำลอง เป็นขั้นตอนการสร้างต้นแบบผลิตภัณฑ์หรือบริการเพื่อแก้ปัญหาครับ โดยการนำขั้นที่ 1 ถึง 3 ที่ได้รวบรวมข้อมูล วิเคราะห์ประมวลผลและสร้างสรรค์ไอเดียในขั้น ideate เมื่อสักครู่นี้นะครับมาแล้ว มาพัฒนาเป็นชิ้นงานหรือรูปแบบที่จับต้องได้ โดยการถ่ายทอดเพื่อให้ลูกค้าเข้าใจเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์หรือบริการของเรา ทั้งในด้านรูปลักษณ์ คุณสมบัติ ประโยชน์ และจุดเด่น การสร้างต้นแบบผลิตภัณฑ์หรือบริการเนี่ยไม่จำเป็นต้องสร้างจริงนะครับ อย่างที่ครูบอก เพราะอาจใช้ต้นทุนในการสร้างสูงและใช้เวลานาน แต่จะมีวิธีที่นิยมใช้ดังนี้ครับ นะวิธีการที่นิยมใช้ก็คือการสร้างผลิตภัณฑ์จำลอง นะ การสร้างผลิตภัณฑ์จำลองขึ้นมานะยังไม่ใช่ของจริงนะครับ และแบบที่ 2 ก็คือการทำเป็น concept board ก็ได้ มีอยู่ 2 แบบนะครับ ในขั้นของ prototype เรายังไม่สร้างของจริง เพราะอะไร อาจจะใช้ต้นทุนสูง อาจจะใช้เวลานาน เดี๋ยวเราไปดู ตัวอย่างหรือเทคนิควิธีการในแต่ละแบบกันครับ เรามาดูเทคนิคแรกกันนะครับ เทคนิคแรกก็คือการสร้างผลิตภัณฑ์จำลองนั่นเอง ในกรณีนี้ถ้าตัวผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยสามารถจับต้องได้ เห็นเป็นชิ้นงาน นักเรียนสามารถใช้เทคนิคการสร้างผลิตภัณฑ์จำลอง เช่นอะไรครับ ตามตัวอย่างนี้ก็คือพวกแก้วกาแฟ พวกภาชนะทั้งหลาย พวกชิ้นงานทั้งหลาย พวกสิ่งประดิษฐ์ทั้งหลาย นักเรียนสามารถใช้การสร้างผลิตภัณฑ์จำลอง หรือ prototype ในการออกแบบขั้นต้นได้ครับ เพื่อจะได้ไม่เสียต้นทุนในการผลิตที่สูงมากนัก และไม่เสียเวลาในการพัฒนาหรือสร้างผลิตภัณฑ์นานเกินไปครับ ในส่วนต่อไปก็คือเทคนิคที่ 2 การใช้ concept board concept board คืออะไรก็เป็นเทคนิคการสร้างต้นแบบผลิตภัณฑ์หรือบริการอีกวิธีหนึ่งที่นิยมใช้เช่นกันครับ เหมาะสำหรับผลิตภัณฑ์หรือบริการที่มีแนวคิดค่อนข้างซับซ้อน และยากต่อการทำแบบจำลอง เช่นอะไร เช่น ผังการทำงานของระบบโปรแกรมคอมพิวเตอร์ ผังการทำงานของแอปพลิเคชันทั้งหลาย ที่มีฟังก์ชันการทำงานที่ซับซ้อน ยังไม่สามารถที่จะไปพัฒนาเป็นชิ้นงานจริงๆได้ สามารถใช้เทคนิคนี้ก็คือเทคนิคของ concept board ในการพัฒนาต้นแบบได้ครับ ดังนั้นถ้านักเรียนเข้าใจ concept ของเทคนิคการสร้างต้นแบบแล้ว ซึ่งมีอยู่ 2 เทคนิคนะ ครูก็จะขอให้นักเรียนร่วมกันตอบคำถามต่อไปนี้ครับ คำถามต่อไปนี้คำถามแรกก็คือ ถ้านักเรียนมีเป้าหมายที่จะพัฒนาแอปพลิเคชัน นะแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟนบนแท็บเล็ตหรือเป็นซอฟต์แวร์ใดๆก็ตาม นักเรียนควรใช้เทคนิคการสร้างต้นแบบอย่างไร ขอนักเรียนที่เป็นเลขที่คู่ที่เป็นเลขที่คู่นะครับ ตอบคำถามข้อนี้ครับ จะใช้เทคนิคใดเอ่ย มี 2 เทคนิค สร้างต้นแบบที่เป็น prototype หรือการใช้ concept board ครับ เลขที่คู่ครับ ก็ต้องตอบว่า ควรจะเป็น concept board เนอะเพราะอะไร เพราะแอปพลิเคชันหรือซอฟต์แวร์ มีระบบการทำงานที่ซับซ้อน ยังไม่สามารถพัฒนาเป็นโปรแกรมจริงๆได้ เพราะอะไรครับ อาจจะเสียต้นทุน อาจจะเสียเวลาใช่ไหม ดังนั้นคำถามต่อไปก็จะเป็นคำถามของนักเรียนที่เป็นเลขที่ละครับ นักเรียนมีเป้าหมายที่จะพัฒนาถังขยะอัจฉริยะ ถังขยะอัจฉริยะเป็นอย่างไรไม่รู้แหละ แต่เรามีเป้าหมายที่จะพัฒนาถังขยะเจ้าตัวนี้ขึ้นมาใช้ นักเรียนควรใช้เทคนิคการสร้างต้นแบบอย่างไรครับ นักเรียนที่เป็นเลขที่เลขคี่ครับ ควรใช้เทคนิค การสร้างต้นแบบหรือ prototype ถูกไหม เพราะเทคนิคนี้เหมาะกับผลิตภัณฑ์ที่เป็นชิ้นงานจับต้องได้เพื่ออะไร เพื่อให้นักเรียนเห็นองค์ประกอบว่าเจ้าถังขยะเนี่ย ควรจะมีหลักการทำงานอย่างไร มีกลไกอย่างไร มีองค์ประกอบที่สำคัญอย่างไรบ้าง ดังนั้น ผลิตภัณฑ์ที่เป็นถังขยะอัจฉริยะ จึงควรสร้างต้นแบบโดยการใช้เทคนิคแบบ prototype ครับ นี่ก็คือวิธีการวิเคราะห์ว่าเราจะเลือกใช้การสร้างต้นแบบแบบใด หลังจากที่นักเรียนเห็นตัวอย่างและก็แนวคิดการใช้หลักการ prototype หรือเทคนิควิธีการไปแล้วนะครับ ครูจะให้นักเรียนทุกคนมาร่วมกันทำกิจกรรมต่อไปนี้ครับ กิจกรรมต่อไปนี้มีชื่อว่ากิจกรรมเคสโทรศัพท์ กิจกรรมนี้ครูจะใช้นักเรียนเข้ากลุ่มเดิมของตัวเองนะครับ จากกิจกรรมกลุ่มในครั้งที่ผ่านมา ใครอยู่กลุ่มเดียวกับใครก็เข้ากลุ่มนั้นเลยนะครับ และให้นักเรียนศึกษาสถานการณ์ต่อไปนี้ครับ สถานการณ์ที่ครูกำหนดก็คือ นักเรียนต้องการเคสโทรศัพท์ ใส่โทรศัพท์ที่มีคุณลักษณะและความต้องการแตกต่างจากที่มีอยู่ในท้องตลาด อันนี้คือโจทย์ของเรานะครับ เราอยากได้เคสโทรศัพท์ แต่อยากจะให้เจ้าเคสตัวนี้มันมีคุณลักษณะและความสามารถแตกต่างจากที่มีอยู่ในท้องตลาด นักเรียนก็ต้องวิเคราะห์และในท้องตลาดลักษณะของเคสมีคุณลักษณะอย่างไรบ้าง อาจจะมีลักษณะน้ำหนักเบา อาจจะมีสีสันที่สวยงาม อาจจะมี ฝาปิดที่มันพับได้ อาจจะมีช่องสำหรับใส่บัตรใส่สตังค์ใช่ไหมครับ เราอยากได้เคสโทรศัพท์ที่มี คุณลักษณะแตกต่างจากในท้องตลาด หลังจากที่นักเรียนเห็นสถานการณ์ วิเคราะห์สถานการณ์แล้ว ให้นักเรียนแต่ละกลุ่มส่งตัวแทน2คน เพื่อมาสอบถามและบันทึกความต้องการของเพื่อนสมาชิกกลุ่มอื่นครับ หมายความว่าอะไร หมายความว่าเจ้าเคสโทรศัพท์นี้ เราจะไม่ได้ทำให้ตัวของกลุ่มเราเอง เราจะไม่ได้ทำให้ตัวเราเอง แต่เราจะทำให้เพื่อนอีกกลุ่มหนึ่งครับ ดังนั้นจะให้แต่ละกลุ่มเนี่ยส่งตัวแทน2คน 2 คนนี้จะต้องไปสอบถามและบันทึกความต้องการของเพื่อนสมาชิกกลุ่มอื่นครับ กลุ่ม 1 อาจจะไปถามกลุ่ม 2 กลุ่ม 2 อาจจะไปถามกลุ่ม 3 ครับว่าอยากได้เคสโทรศัพท์ที่มีคุณลักษณะอย่างไร เมื่อได้ความต้องการมาแล้วให้นักเรียนกลับมาที่กลุ่มเดิมของตัวเองแล้วมาเริ่มทำเคสโทรศัพท์ที่เป็นต้นแบบกันครับโดยอุปกรณ์ที่ครูให้ใช้ในการทำเคสโทรศัพท์ที่เป็น prototype นะก็คือ 1. กระดาษแข็ง กระดาษแข็งนะครับ 2. กาว 3. พลาสติกใส 4. สีไม้หรือสีเมจิก แค่นั้นนะครับ4อย่างนะครับ4อย่างแค่นั้นให้นักเรียนใช้อุปกรณ์4อย่างนี้ในการทำต้นแบบตามความต้องการของเพื่อนที่นักเรียนไปสอบถามมาครับ ให้เวลาในการทำกิจกรรมนี้ประมาณ15นาทีนะ15นาทีนะครับดังนั้นตอนนี้แต่ละกลุ่มส่งตัวแทนไปถามเพื่อนได้เลยครับแล้วกลับมาทำในเวลา15นาทีครับ ตอนนี้ครบ15นาทีแล้วเป็นอย่างไรบ้างเอ่ยแต่ละกลุ่มได้เคสโทรศัพท์ที่ตรงกับความต้องการของเพื่อนไหม อยากจะรู้ว่าตรงความต้องการหรือไม่นักเรียนต้องนำต้นแบบหรือ prototype ของเราเนี่ย ไปสอบถามกับเพื่อนที่เราไปเก็บข้อมูลมาครับเช่นกลุ่มหนึ่งไปถามความต้องการของกลุ่มที่2ใช่ไหมหลังจากกลับมาทำต้นแบบเสร็จแล้วจะต้องนำเคสโทรศัพท์ที่เราพัฒนาเป็นต้นแบบหรือ prototype นั้น กลับไปให้เพื่อนกลุ่มที่2ดูครับว่าเนี่ยถ้าเราพัฒนาเป็นเคสแบบนี้มีฟังก์ชันแบบนี้ตรงกับความต้องการไหม ถ้าตรงนักเรียนค่อยนำต้นแบบนั้นมาพัฒนาเป็นของจริงครับแต่ถ้าไม่ตรงยังมีข้อคอมเมนต์ยังมีสิ่งที่ต้องปรับปรุงแก้ไขหรือเพิ่มเติม นักเรียนก็นำกลับมาพัฒนาเป็นต้นแบบ อีกครั้งหนึ่งและกลับไปสอบถามใหม่ครับนี่ก็คือหลักการของการใช้ prototype นั่นเองจะเห็นว่าเราทำต้นแบบขึ้นมาเพื่อจำลอง เพื่อนำไปทดสอบเบื้องต้น ถ้าโอเคถ้าดีแล้วค่อยนำไปทำของจริงใช่ไหมครับนักเรียนก็จะประหยัดต้นทุนประหยัดเวลาและก็คุ้มค่ากับการพัฒนาเพิ่มมูลค่าผลิตภัณฑ์ของเราครับ หลังจากที่นักเรียนทำกิจกรรมกลุ่มไปแล้วต่อไปเราจะมาทำกิจกรรมต่อไปนะกิจกรรมอันนี้จะเป็นกิจกรรมที่มีชื่อว่า สร้างต้นแบบอย่างง่าย กิจกรรมเมื่อสักครู่กับกิจกรรมนี้จะมีความแตกต่างกันนะครับเมื่อสักครู่นี้ครูกำหนดโจทย์ให้แต่กิจกรรมนี้ ครูจะให้นักเรียนทำตามโจทย์ที่นักเรียนเลือกมาครับให้นักเรียนเข้ากลุ่มเดิมของตัวเองหลังจากที่เข้ากลุ่มเดิมแล้วให้นักเรียนวิเคราะห์นึกถึงผลิตภัณฑ์ที่เลือกไว้ในครั้งที่ผ่านมาครับ จำได้ไหมครับ ในขั้นที่ผ่านมาขั้นของ Ideate นักเรียนเลือกผลิตภัณฑ์อะไรไว้เอ่ย ให้นักเรียนนำผลิตภัณฑ์นั้น นะมาวิเคราะห์และใช้หลักการสร้างต้นแบบ ถ้าผลิตภัณฑ์นั้นเป็นบริการ นักเรียนอาจจะใช้เรื่องของ concept board ถ้าผลิตภัณฑ์นั้นเป็นตัวผลิตภัณฑ์เป็นชิ้นงาน เป็นสินค้าที่จับต้องได้ นักเรียนอาจจะใช้หลักการของ prototype ครับ ให้นักเรียนสร้างต้นแบบของผลิตภัณฑ์ที่นักเรียนต้องการหรือที่กลุ่มเลือกไว้ นะ หลังจากที่นักเรียนสร้างต้นแบบแล้ว ก็จะให้แต่ละกลุ่มมานำเสนอหน้าชั้นเรียน โดยการนำเสนอเทคนิคที่นักเรียนเลือกนำมาใช้ในการสร้างต้นแบบครับ นี่ก็คือกิจกรรมที่จะให้นักเรียนร่วมกันทำ ในกิจกรรมนี้ครูให้เวลานักเรียนแต่ละกลุ่มประมาณ 10-15 นาทีเช่นเดียวกันนะครับ ให้นักเรียนเริ่มสร้างต้นแบบได้เลย โดยการใช้เทคนิคที่เหมาะสมที่นักเรียนเลือกครับ ตอนนี้ทุกกลุ่มก็น่าจะทำกิจกรรมเสร็จสิ้นแล้วเนอะ เรามาสรุปความรู้กันหน่อยว่าในครั้งนี้นักเรียนได้เรียนเรื่องอะไรไปบ้างครับ นักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับ หัวข้อที่เท่าไหร่ของการคิดเชิงออกแบบครับ หัวข้อที่ 4 ใช่ไหมครับ หัวข้อที่ 4 หัวข้อนี้มีชื่อว่า Prototype Prototype ก็คือการสร้างต้นแบบซึ่งมีอยู่ด้วยกันกี่เทคนิคครับ มี 2 เทคนิคนะขั้นนี้มีความสำคัญไหม มีความสำคัญนะ เพราะอะไรครับ การสร้างต้นแบบจะช่วยอะไร นักเรียนหญิงครับ สร้างต้นแบบจะช่วยอะไรครับ ช่วยประหยัดงบประมาณ เพราะเรายังไม่ต้องสร้างของจริงใช่ไหมครับนักเรียนชายครับ สร้างต้นแบบช่วยอะไรอีก ช่วยประหยัดเวลา นะ เพราะถ้าเราไปพัฒนาของจริงเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลานานใช่ไหมพัฒนาแล้วอาจจะไม่รู้ว่าจะคุ้มค่าหรือเปล่า จะแก้ปัญหาได้หรือเปล่า ดังนั้นทำต้นแบบมาทดลองใช้ก่อนดีกว่า นี่ก็คือความสำคัญของ prototype เทคนิคที่ใช้ในการสร้างต้นแบบมี 2 เทคนิคตามที่กล่าวมา มีอะไรบ้างเอ่ย 1. Prototype หรือการสร้างต้นแบบเลยนั่นเอง นะสร้างเป็นชิ้นงานออกมาเลย 2 ครับ2 ตอบดังๆมาพร้อมกัน ใช้เทคนิคอะไร ใช้เทคนิค Concept Board Concept Board เจ้าเทคนิคนี้ใช้กับผลิตภัณฑ์แบบไหนครับ แบบ ที่มีความซับซ้อน นะหรือมีฟังก์ชันการทำงานที่หลากหลาย อย่างเช่นอะไรครับ อย่างเช่นแอปพลิเคชัน นะอย่างเช่น ตัวโปรแกรมหรือซอฟต์แวร์ทั้งหลาย ใช้ concept board ร่างออกมา เป็นแผนผังการทำงานของมัน ความเชื่อมโยงของหน้าต่างแต่ละหน้าต่าง หรือหน้าแอปพลิเคชันแต่ละหน้า เราจะได้เข้าใจมากขึ้น และยังไม่ต้องไปสร้างของจริง ให้สิ้นเปลืองงบประมาณหรือใช้เวลานานครับ นี่ก็คือเทคนิค prototype ในขั้นที่ 4 ของกระบวนการคิดเชิงออกแบบ แล้วเดี๋ยวครั้งหน้าเราจะมาพบกันในขั้นตอนสุดท้าย หรือกระบวนการสุดท้ายของกระบวนการคิดเชิงออกแบบแล้วครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปนะครับ สวัสดีครับ